เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน ข้าแต่พระเป็นเจ้า ขอพระองค์ทรงพระกรุณา ยกบาป แก่พวกลูกผู้ซึ่งเป็นคนบาป อย่างมากมายเหลือล้นนี้ด้วยเทอญ ขอพระองค์ทรงประทานพระเมตตาของพระองค์อภัยโทษบาปทั้งสิ้นของพวกเราลูกๆของพระองค์ ทั้งผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลก และผู้ที่จากโลกนี้ไปแล้ว ขอพระองค์ทรงพระเมตตา รับพวกท่าน เข้าไปอยู่ในแดนสงบสว่างไสว อยู่ในสวรรค์อันมีความสุขตลอดนิรันดรของพระองค์ด้วยเทอญ พวกลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์ แผ่นฟ้าพระสุธาแดนไกล เสียงก้องร้องไปจากห่วงดวงใจข้าเอ๋ย โอ้พระโปรดจะทำเมินเฉยโปรดจะทรงเฉยเมยละเลย วาจาของข้า นอบน้อมยอมพร้อมกันวันทา พระผู้เมตตาเยียวยาข้าที่โศกเศร้า อย่าหนีเบื้องพระพักตร์พระเกล้า ที่เข้ามาน้อมเกล้าขอเฝ้าเบื้องพระภูธร เปิดใจ เพื่อใจของข้ารู้แจ้งโปรดได้สำแดงด้วยแรงรักที่อาวรณ์ข้านี้ที่เข้ามาพร่ำวอนโปรดประทานพระพรอวยพรแด่ใจของข้า นี่ นี้มีค่าควรคำหนึ่ง ต้องติดตราตรึงซาบซึ้งซึ่งพระเมตตา ไม่ขอ กลับไปทำชั่วช้าโปรดรักษาวิญญาณของข้าจนกว่ามาลาย เปิดใจเพื่อใจของข้ารู้แจ้งโปรดได้สำแดงด้วยแรงรักที่อาวรณ์ข้านี้ที่เข้ามาพร่ำวอนโปรดประทานพระพรอวยพรแด่ใจของข้า นี่นี้มีค่าควรคำหนึ่ง ต้องติดตราตรึงซาบซึ้งซึ่งพระเมตตา ไม่ขอกลับไปทำชั่วช้าโปรดรักษาวิญญาณของข้าจนกว่ามาลาย ข้าแต่พระเป็นเจ้าที่รัก ขอพระองค์ทรง โปรดเมตตาพวกเรา ลูกๆผู้เป็นคนบาป ด้วยเทอญ